วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศในร้าน Mr.DIY กันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เผื่อใครยังไม่เคยมานะคะ ที่นี่เหมือนเป็นร้านสำเพ็งย่อยๆให้กับเราได้ ร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้นล่างสุดค่ะ ข้างในร้านเขาจะมีของแบบเยอะมากๆนะคะ ตามที่เห็นเลย มีเกือบทุกอย่างให้เราเลือกนะคะ แม้กระทั่งเป็นตุ๊กตาหมอนนะคะ ก็มีให้เราเลือก หมอนบางใบก็นิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับขาตั้งโทรศัพท์นะคะ ปลอกโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่จุดไฟ อันนี้เป็นเกี่ยวกับไฟทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟเหมือนกัน เป็นงานตกแต่งภายในตกแต่งบ้าน มีเยอะค่ะ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์พวกเมาส์คอมพิวเตอร์ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับแม่บ้านนะคะ ทำความสะอาด คือในร้านเขาเนี่ยคือจะมีแบบของเกือบทุกอย่างให้เราเลือกค่ะ อันนี้เป็นของแต่งรถ ราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าของชิ้นนั้นน่ะวัตถุดิบดีแค่ไหนนะคะ ก็มีทั้งราคาถูกไปถึงราคาที่ถ้าดูดีนิดนึง ราคาก็จะตามเรทของสินค้าเลยค่ะ เท่าที่ดูนะคะ ของส่วนใหญ่น่าจะมาจากจีนค่ะ แล้วก็มีนาฬิกา ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสเปรย์ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดเบาะรถ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวละค่ะ เป็นช้อน เป็นทัพพี แล้วก็มีหลายแบบให้เราเลือก อันนี้เป็นพวกเครื่องชั่งวัดตวงต่างๆ ที่ใช้ในการตวงทำขนมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตะกร้า เป็นที่ใส่ของต่างๆนะคะ ก็มีหลายแบบให้เราเลือก และอันนี้ก็จะเป็นตะกร้าพลาสติกค่ะ เป็นชามใบใหญ่สีสันสวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องต่างๆ เป็นกล่องพลาสติก โซนต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกระติกน้ำ แก้วน้ำ ก็มีหลายแบบให้เลือกค่ะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น งานครัวเหมือนกันค่ะ เป็นสกอตไบรท์ อันนี้เป็นที่แขวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของใช้ในครัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแปรงสีฟัน มีกระเป๋าผ้า มีกระเป๋าเป้ มีที่ทำความสะอาด มีกระดาษทิชชู่ มี ถังขยะ แม้กระทั่งต้นไม้ปลอมก็ยังมีนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูกันได้ อันนี้เป็นโซนผ้าขนหนูค่ะ รองเท้า เป็นร่มก็มีค่ะ ก็ของค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เป็นหมวกแก๊ป หมวกแฟชั่น พรมเช็ดเท้า หวี กรอบรูป อันนี้เป็นพานนะคะสำหรับไหว้พระค่ะ งานตกแต่ง กระดาษ แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับ gift shop นะคะ ก็จะมี gift shop ย่อมๆให้เราดู อันนี้เป็นงานกระดาษสติกเกอร์ต่างๆ อันนี้น่าจะเข้ามาสู่โซนเครื่องเขียนนะคะ จะมีเมจิก มีบอร์ดต่างๆที่เราเอาไปใช้ งานได้ค่ะ อันนี้เราพามาชมแบบ เกือบทุกมุมเลยนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็ ลองดูแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นของเล่นค่ะ ของเล่นเด็กก็มี ลองดูแล้วกันนะคะว่า สิ่งที่ ดูอยู่เนี่ย ตรงกับสิ่งที่คนดูอยากมาหรือเปล่า นะคะ ถ้าตรงกับสิ่งที่ คนดูอยากมา ท่านผู้ชมอยากมาก็ถ้าสนใจก็ลองมาดูกันที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 1ค่ะ